ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงอัมมาน ประเทศจอร์แดน หนึ่งในผู้เล่นที่แฟนๆวอลเลย์บอลให้ความสนใจมากที่สุด คงหนีไม่พ้นชยานุชอินทนู หัวเสากัปตันทีมชาติไทย หมายเลข สามสิบหก ด้วยส่วนสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งถือว่าเตี้ยที่สุดในทีม แต่เธอได้รับความไว้วางใจให้เป็นกัปตันทีม U สิบหก ด้วยความสามารถและภาวะผู้นำที่โดดเด่นเกินวัย ชยานุชอินทนู เป็นผลผลิตชั้นเยี่ยมจากโรงเรียนการโทรกจังหวัดศรีสะเกษและโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อจังหวัดชลบุรี น้องมีครบทุก skill เสิร์ฟดีรับดีตีหนักลบบล็อกเก่ง โดยในแมตช์แรกที่พบกับออสเตรเลีย น้องทำคะแนนสูงสุดไป สิบสาม คะแนน ความคิดเห็นนี้บอกว่า ดูตัวเล็กไม่สูงแต่กระโดดสูงตีฉลาดสุดยอดเลย สูงได้อีกใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าช่วยผ่านในช่วงอายุนี้ แต่ถ้าขึ้นไปเล่นอายุมากขึ้นจะเสียเปรียบทุกอย่าง ช่วงนี้เป็นช่วงเด็กตัวเตี้ยทำอะไรก็ดีไปหมด แต่ถ้าขึ้น U สิบเก้า เป็นหลุมให้เขาทันทีคำว่าเก่งไม่พอต้องเก่งมากๆ ใครที่สงสัยว่าตัวเล็กทำไมถึงติดทีมชาติดูแล้วคงเลยบางอ้อไปเลย ฝีมือน่ากลัวมาก